ในสภาพแวดล้อมที่มีการเกิดสนิมอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ยังเกิดสนิม สภาพทั่วไปในโรงงาน เครื่องจักรท่อและเหล็กเป็นสนิมแทบทุกชิ้น สภาพแวดล้อมภายในโรงงานที่มีความชื้น และฝุ่นละอองที่มีความเค็มทำให้เกิดสนิมได้ง่ายมากกว่าปกติ การป้องกันของสีกันสนิมทั่วไปไม่สามารถป้องกันสนิมได้ นวัตกรรมเครื่องป้องกันสนิมด้วยประจุไฟฟ้า i-Guard ทำงานโดยการยับยั้งการสูญเสียประจุไฟฟ้าในเนื้อเหล็ก ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสนิม การทดสอบการป้องกันสนิมของเครื่องป้องกันสนิมด้วยประจุไฟฟ้า i-Guard เหล็กฝั่งซ้ายคือเหล็กที่ติดตั้งเครื่องป้องกันสนิม เหล็กฝั่งขวาคือเหล็กที่ไม่ได้ติดตั้งเครื่องป้องกันสนิม เริ่มการทดสอบในวันที่ 23 กันยายน ปี 2565 บริเวณพื้นที่ที่ใช้ในการทดสอบ จุดที่ 1 คือเหล็กที่ติดตั้งเครื่องป้องกันสนิม จุดที่ 2 คือเหล็กที่ไม่ได้ติดตั้งเครื่องป้องกันสนิม เราได้นำแผ่นเหล็กทั้งสองแท่งไปวางในพื้นที่จริงที่มีการเกิดสนิมอย่างรุนแรง ผลสรุปการทดสอบการป้องกันสนิมของ i-Guard ในระยะเวลา 190 วัน เหล็กที่ไม่ได้ติดตั้งเครื่องป้องกันสนิม มีสนิมขึ้นมาเยอะมาก จนดันให้สีล่อนหลุดออกมา และบริเวณที่สีหลุดจะทำให้เกิดสนิมง่ายกว่าเดิม เหล็กที่ติดตั้งเครื่องป้องกันสนิม i-Guard แผ่นเหล็กแทบจะไม่เปลี่ยนแปลง ยังดูเหมือนวันแรกที่เริ่มการทดสอบ แต่ถ้าสังเกตจะเห็นสนิมเพียงนิดหน่อย ในบริเวณที่มีฝุ่นละอองไอเค็มก่อตัวอย่างหนาแน่น i-Guard ทางเลือกใหม่ในการป้องกันสนิม สามารถป้องกันสนิมได้ทั่วทั้งโครงสร้างเหล็ก บ้าน อาคาร และเครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรม ยานพาหนะรถยนต์ทั่วไป และรถที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม